โดยหนักบ่ หนักบ่โอ้ยอ่ะโดยอ่ะอ่ะ
สองว่า
อืม
มาแม่มาเอาแม่
มีมาต้มอ่ะมาไหมนั่ง
มามา
มาละ โอ้ดีดีมารยาทดีมารยาทดี เออมาต้มกินแรงเด้อ อืม เออโตปู มันแต่ให้ไปเฮ็ดหยังอยู่ให้ เสียหญ้าบ่โอ้ หนักบ่ โอ้เอาใส่หัวเลยบ่นี่ฮะ ปื้อพี่น้องเลยเนาะ เออมาต้มแรงเด้อมีมาต้มเด้อ เออโดยเอาล่ะลูกนี้ลูกเช้าบ่ โอ้โดยโดยบ่ ว้ายคือสูบยาเหรอ ฮะมันบ่เมาบ่ยาหยังยาเส้นบ่
แม่
เอ้ยโดยเอามีมาต้มเด้อ โดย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 มานำกันบ่เอา มีมีมี โดยมาต้มเด้อมาตะไห้บ่ โอเค โอเคโอเค สบายดี สบายดีมาแต่ใส่นอ สบายดีมาแต่ใส่ดี มาแต่สาย มาแต่ไห้โอเค โอ้มาแต่ไห้ พูดพูด อาโธ มาแต่ใส่ดี มาแต่ใส่นอสบายดี มาแต่สาย เอ้า มากันหัวแล้วบัดนี้ ปุ๊บปะล่ะ มาแต่สาย ฮะ โอ้ย มาแต่สายก็ อ่าหลายดี <laughs> มาแต่สายดี มาแต่สายแต่หน้าบ่ สาธุพี่น้องเอ้ยเฮา เอ่อเอามีเอามาม่าให้เพิ่นก่อน แบ่งปันกันกินก่อนมาแต่ให้แต่สวนเนาะ อ่าพอได้กินได้ยำพี่น้องเอ้ย อ่ามาแต่ใส่ดี มาแต่ให้เอามีมาต้มมา มีมาต้มมีมาต้มโดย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  มักละอ้าว มาแต่ทางมาแต่ทางหญ้าบ่ โดยสบายดีเด้อสบายดี
เอามีก่อนเอามีก่อน
เอามีมาต้มก่อนนะ โดยหนักบ่ หนักบ่โอ้ยอ่ะ มายังนะมายังนะ โอ้ โดยอ่ะอ่ะอ่ะ
สองว่า
อืม อ่า
เออขอบใจลูกเอ้ย
โอ้
ใจ
โดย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  นั่นแหละเอาเอามีมาต้มเด้อเด้อ เอามีมาต้มเด้อโอเค ฮะ อะไรก็
อ๋อเนาะเบรกปืนเนาะ
อ๋อ
แมว หมดเลยหมด
ได้แล้วได้แล้วโอเค เบรกเอาเลยเนาะ
มามามามีมาต้มมา
เอามีมาต้มเด้อ ฮะ
เราปัญญาน้ำมูกปี
เด้ออ่าอ่า
โดย
มาแม่
มีมาต้มอ่ะมาไหมนั่ง
มามา
มาละ
เออ
<laughs> อายยังคืออายยายมี อ่ามาต้มเด้อ
ไปยังบ่ทันได้เด้อ
เอา
มาแต่สวนบ่ เออโดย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  ไปไปไป โอเคโอเคโดยโดย ไป อ่าแบ่งปันกัน ฮะ
พ่นพ่นอยู่เทิงผู้มาเด้อ
เอาทันเบิดบ่ใช่
อยู่พุ่นอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวลงมาฮอดเนาะ
แม่เด้อเล่นเนี่ยเนาะกะ
โอ้ยกระบะกระบอก ไปพี่น้องเฮากะเพรานี่ยังนี่ก็จะแบ่งปันเพิ่น อ่าเดี๋ยวมัน โดย น้ำจิตน้ำใจพอได้ต้มกินกันแล้วแรงเงี้ยได้พี่น้องเลย อ่า
ตัวหางเข่งด้วยเนาะ
บุกมา
บอกคือกันบ่เจ้ากัน
ฮะมือ อย่านี่เลยเอาสบายดีพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อ
ฮ่าเจ้า ทักทายสบายดีตอนแรงๆพี่น้องเลยก่อนเฮาสิเดินทางไป บรี บ่ชอดบรี
เฮ็ดได้
ยังง
เฮ็ดได้เนาะ
เออ มาเอามีเด้อล่ะเด้อมาไวๆแล้วเบ้าสิไปแล้ว
ทำเวลาเขาก็ได้
อ๋อ ไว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 
ทางนี่แหละ มาแต่ให้ที่สวนเนาะ
มามา
มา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 
อ๋อถือผ้ามาพร้อม เอาบักล่ะมีมาต้มมาลูก โอ้ดีดีมารยาทดีมารยาทดี เออดีดีดีลาย อ่า
จะใช้โอ้โหเป็นเช้า
เท่ได้น่ะ
นั่นล่ะ เออมาต้มกินแรงเด้อ
ใส่กุ้ม ใส่กุ้มเลย
มาเด้อมาเด้อมีมาต้มเด้อ
เรียบร้อย
นี่กันดี
ร้อยห้าสิบ อืม
วนกับยังหลุดนี่
อ่าเจ้า มาแต่ใช้ได้ไอ้สบายดี มาแต่ใช้น่ะ
เสียหญ้าให้
มาแต่เสียเนี่ย เออเอามีมาต้มเด้อ เออมีมาต้มกินแรงเด้อ เออเอาน้องเอา เอา โอ้ยโดยโดยไปไปบ้านยังข้างหน้านี่
ป้อน
ฮะ
บ้านป้อน
บ้านปักพร
บ้านพักผ่อน
เออแม่ สร้างว่าแต่ เออเออเอาแต่แล้วเราเราบอกไว้นั่นเนาะเออ
เราเอิ้นนั่นติ
โดย ไปพี่น้องเดินทางต่อเนาะบ่เว้าลวดลายได้พี่น้องเอ้ยอ่า ชะ อ่าไปพี่น้องเอ้ย เนาะอ่าระหว่างการเดินทาง อ่าไปบ้านเบาลี พี่น้องเอ้ยเห็นพี่น้องเพิ่นมาแต่ อ่า เสียหญ้าให้ว่าซั่นเนาะ อืม อืม เออโตปู เนาะ โอ้หากมาแต่สวนเนาะ โอ้ โดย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  อ่า พี่น้องเอ้ยทั้งที่แล้วเป็นแต่นักขนาด ฮอดบ้านแล้วเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ฮอดบ้านแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ย อืม นี่เด้ บ้านเพิ่นก็เล่าเขาก็มีแต่เอามาย่างยายกันไว้แบบนี้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ก็แปลกดีคือกัน เออพี่น้อง อ่า พี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้จะเพิ่นมาก่อนเนาะ มาแต่ไสดี มาแต่สวนวะ โอ้พี่น้องเอ้ยพี่ สบายดีมาแต่ไสน้อ โอ้ <laughs> ย่านกล้อง เออ พี่น้องเอ้ย อ่าเอามีเพิ่นมาต้มก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออตัวพี่น้องเอ้ย เอาบ่มี เอามาต้มแรงเด้อ เด้อ เออมาแต่ไส มาแต่ไห้ไปเฮ็ดหยังอยู่ไห้ เสียหญ้าบ่โอ้ โดย เออหนักบ่ โอ้เอาใส่หัวเลยบ่นี่ฮะ ปื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เก่งหัวเจ้าคือหัวข้อเจ้าคือแข็งแท้ เอออ่ะอ่ะอ่ะน้องอ่ะ โดยมาต้มแรงเด้อ เอาล่ะอ่ะ โอ้เอาลูก โอเค ไปไปบัดนี้ไปไป มาต้มแรงมาต้มแรง ไปพี่น้องเอ้ยเดินทางต่อ อ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ โอ้มาแต่บ้านมาแต่สวนเพิ่นมาแต่บ้าน เออ บ้านหยังก่อนนี่ <laughs> บ่บ่ดีๆคือเป็นจังซั่นวะเออ บ้านปักปอนเพิ่นว่า อืมเหมือนว่าเว้าบ่มีมารยาทเด้อพี่น้อง ชื่อบ้านแบบนี้ดีเด้ เออบ้านปักปอน เออ เออโธ่ เนาะโอ้หามน้ำหนักบ่ เออบ้านใหญ่เติบหมู่บ้านใหญ่เติบพี่น้องเอ้ยโอ้เด้อหล่าเอ้ยมึงรถเด้อลูกเด้ออืมอืม เออยอดไปเดินทางต่ออีกพี่น้องเพื่อสิฮอดเนาะไปไปไปอ่า เส้นทางเนาะโอ้อยู่นะโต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 โอ้โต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 โอ้โอ้ขาขึ้นนี่ลำบากแท้นี่ขึ้นบ่ได้ดอกนี่โตแต่เป็นอย่างนี้ขึ้นบ่ได้แท้โอ้ยอืมสร้างว่าสร้างเป็นบาดพี่น้องเอ้ยโอ้เส้นทางโหดเกินอึบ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 อ่าอืมโอ้พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะเอามีเพิ่นก่อนมาแต่ให้แต่สวนอ๋อโตพี่น้องเอ้ยอ้าโตมาแต่ไสเด้จกมาเลยเพิ่นสิย้านส่วนหลายมาแต่ไสเด้โอ้สบายดีเด้อมาแต่ไสสิไปเมืองผาโดมยังไกลบ่ไกลบ่โอ้เอามีเอามีมาต้มเนี่ยเอาแม่
หมดเลย
เออมาต้มแรงเด้อโดยโดยโดยรถรถรถดีกรถก่อนโอ้บังไพ่บ่โมเมน <laughs> โดยอ่าเอามีมาต้มกินแรงมาแต่เฮ็ดหยังให้เสียหญ้าบ่
แม่น
เสียภูเขาบ่โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อโดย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  เอาพี่น้องเลยเนาะ อ๋อพ่อใหญ่ เอาบ่พ่อ ยันว่าได้สัตว์ป่าเลย บ่มีเลย โอ้โดยโดยโดยมาต้มเด้อ
เจ้าเจ้า
โดย อ่าบ้านใช่บ้านอยู่ไส
บ้านเนื้อนี่
อืมเขาจะไปเมืองผาดมบ่ อ่ายังไกลเติบเนาะ
ต่อไปละ
โอ้ โอเคทางยากบ่
บ่ยาก
<laughs> สาวไปลัก เอ่อไปเมื่อต้มเด้อโดยเดินทางปลอดภัย โดยโดยโดยไปไป อ่าเด้อ พี่น้องเอ้ยเจ้าว่าเพิ่นสิย้าน อ่าไป <laughs> โอ้ย ไปใช้ดิ ไม่เอา มีมาต้ม มาแต่สวนบ่ มาแต่สวนมาแต่ให้ เออเอามามีมาต้มเด้อ เออโดยเอาล่ะรุ่นนี้ลูกเช้าบ่ โอ้โดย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 มาต้มกินแรงเด้อ อ่า เฮ็ดหยังให้ปลูกหยัง
เข้าโอ้
ปลูกข้าวโอ้ งามอยู่บ่ข้าว งามโอ้ดีดีดี ไปใช่พี่น้องเลยเฮา เฮาเฝ้าฮ่าโตนอนค่ำมืดตื่นตาแล้ววันนี้ ยังเมื่อแต่ให้จะสวนอยู่มันก็ได้เนาะ เออ พุ่น สบายดี มาแต่ใส่ดี มาแต่ให้ เออ ฮะ เสียหญ้าอ่าไป เอามีเพิ่นต้มก่อน พี่น้องเลย มาแต่มาแต่เสียหญ้าบ่ เอามีนี่เมื่อต้มกินแรงมีบ่เนี่ยกินแรง โอ้ เอาเอาดาเบา อ่าโดย อันคือหัวคัก
ว้าวอย่า
หัว ว่า คือสูบยาเหรอ ฮะมันบ่เมาบ่ยาหยังยาเส้นบ่
ยาเส้น
เอ้ยโดยโดยโดย เออบ่เป็นหยังมานำกันมานำกันโดย บ้านอยู่ไส บ้านหยัง
บ้านมะขากลาง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ขอบใจอะไรได้
โดยเออ พี่น้องเอ้ย มาแต่ไสเด้ เอามีให้เพิ่นนี่ มาแต่สวนบ่ สบายดีมาแต่ไสน่ะ เอามีมาต้มเด้อ โดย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 มานำกันบ่ โอเคโอเค เอามาต้มกินนำกันเด้อ โดย <laughs> อ่ามาแต่ให้แต่สวน มาแต่ให้แต่หน้าพี่น้องเนาะ อือ มาแต่ให้แต่หน้า มาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ยโอ้ย เฮาก็บ่มีหยังแล้วพี่น้องเอ้ยแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจก็ มีแต่มาม่าหรือว่ามีนี่แหละพอได้ต้มตอนแลงๆอืม กำลังสิเดินอันเดินทางไป เมืองผาวโดมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ้านเบาลี อ่า ยังบ่ฮอดอยู่ปานนี้ก็จักจักโมงสิฮอดไกลเติบเลยพี่น้อง อ่าระยะทางก็บ่ไกลดอกหกสิบกว่ากิโล อ่าประมาณ ถ้ารถรถทางดีๆทาง ยางปกตินี่ก็ ประมาณชั่วโมงเดียวพี่น้องเอ้ยบ่ฮอดชั่วโมงซ้ำอ่า แต่ว่านี่ เติบหนึ่งอยู่เนาะ อ่าสามชั่วโมง สี่ชั่วโมง อ่าค่อยมาไปเรื่อยๆ โอ้ สิไปพักอยู่พุ่นจักสองสามมื้อแล้วก็ เดินทางต่ออีกบาดนี้เนาะ อ่าไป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  อ่าโจ้ สบายดีมาแต่ไสเด้แม่ มาแต่ไส เอามีมาต้มนี่เอา มีมีมี โดยมาต้มเด้อมาแต่ไห้บ่ โอเค โอเคโอเค ไปไป เวลาเนาะเวลากับประสันชิด อ่า เวลาบ่หลายพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดตื่นตาแล้ว จะจะเดินทางจะจะให้ แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ อ่าบ่ได้กินได้ยำอืม โอ้ยโอ้ โอ้ย ไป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  เดินทางเบิดมื้อ พี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอด เติบหนึ่งอยู่ ไปไปต่ออีกพี่น้องเอ้ย
ว่าแนมเห็นแม่น้ำคองสิบ่
แม่นแม่นค่อยเดียวเห็นแม่น้ำนะจักมันเป็นแม่น้ำหยังแล้วแม่น น่าจะเป็นแม่น้ำคลองบ่
บ่ บ่แม่นถ้าว่ามาทางนี้นะบ่เห็นน้ำคองก็
บ่เห็นบ่ เออบ่มีเนาะ
แม่น
น้ำหยัง <laughs> เออ
โอเคโอเคเบิ่งมาฮอดแล้วก็โทรหา
โดยมีแต่ไปไปตาม จี พี เอส นี่แหละว่าเจ้าส่งมานี่แต่ว่า
โดยโดยมันมันจะเลยในเมืองมาน้อยหนึ่งประมาณสามกิโลเมตรนี่แหละเฮือนที่ข้อยอยู่
โอ้ โอ้โอ้โอ้มันต้องผ่านเมืองไปก่อนเนาะ
โดยโดยมา แม่นแม่น
โอเคโดยโดยเอ่อโทษหลายๆเด้อซานี่
มามามาตามจี พี เอส ก็ได้เลย
ทางทางยากเติบ
โดยบ่เป็นหยัง
<laughs> โดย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 
โดย คอยไปคอยมาปลอดภัยสำคัญที่สุด
โดย โดยบริโดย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 
โดย แล้วเราพ้อกัน
เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ยบ่รีจนโทรตามแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าหกโมงเจ็ดโมงนี่ยังบ่ฮอดไสอยู่ว่าซั่น โอ้ยเนาะเฮ็ดได้ได้มัน ช้าแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็ อ่าบ่คุ้นเส้นทางนี่ก็ค่อยไปแหน่ อ่าเนาะ ก็เห็นชาวบ้านชาวเมืองก็อดบ่ได้ก็แจกเครื่องแจกของไปนำทาง อ้าย ค่ำมืดตื่นตาพอดีพี่น้องเอ้ย อ่าไปไปเดินทางก่อนเด้อบัดนี้บ่เตียงก็ อ่าขอตัวขับรถขับลางก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเพื่อสิฮอดก็ยังอีกไกลเติบเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจ อ่าทาง อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุผู้ทุกคนเด้อที่ติดตาม และให้กำลังใจทางทีมงานเราโดยตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้เราก็กำลังสิเดินทางไปเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้ว อ่าเนาะอ่าจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เรานี่เด้อสิไปหลิ้นนำเบาลี แล้วก็สิไปเบิ่งพี่น้องทางพู้นอ่ามีข้าวมีน้ำซ้ำปลาไปแบ่งปันกันพี่น้องเอ้ยอยู่ทาง อ่าพี่น้องเมืองผาอุดมพู้นแหละแล้วไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าทางบ้านเมืองเพิ่นสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยก็ อ่าไปติดตามรับชมนำกัน เอาสำหรับคลิปนี้บ่เตียงสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนขอตัวเดินทางก่อน เพราะมันสิบ่ฮอดจักเทื่อใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ค่ำมาค่ำมาแล้วนี่เดินทางก่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้ทุกคนบัดนี้โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปไป